สวัสดีนะคะทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านค่ะ สู่ช่องแม่หมอขอเปิดดวงอีกครั้งนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพร้อมกันเนาะด้วยหัวข้อ Random Clip หรือว่า Collective Message เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของหน้าไพ่เนาะในวันนี้ค่ะจะเป็นของท่านใดบ้าง เดี๋ยวแม่หมอนะจะมาเริ่มต้นกันที่เปิดไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะ จะใช้สำหรับวันนี้นะคะ แล้วแม่หมอต้องบอกก่อนนะคะว่าในการอ่านไพ่ของแม่หมอค่ะในวันนี้เนื่องมาจากว่าเนาะอาจจะไปอิงตามหลักของความเชื่อสิ่งที่เป็นนามธรรม รวมถึงอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับเนาะสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นแล้วค่ะโปรดให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณเนาะทุกครั้งค่ะในการรับชมรับฟังเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อความแรนดอมเนาะในวันนี้จะ เป็นของใครบ้างคะแล้วก็เป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ มีข้อความอะไรบ้างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเบื้องบนหรือว่าจักรวาลเนาะมีอะไรอยากที่จะ บอก มาเนาะในแรนดอมวันนี้บ้าง คุณได้ไพ่ Page of Swords เนาะ อืม เท่าที่มองเห็นเนาะจากไพ่ใบนี้หาใครบางคน ที่แรนดอมมาเจอนะคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาเนาะของการเริ่มต้นของการศึกษา อะไรบางอย่างเนาะที่มันเป็นความรู้ใหม่ๆก็ได้ค่ะหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาของการ ของการเผชิญหน้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะก็มีโอกาสเป็นไปได้ อ่า The Emperor นะคะโอ้ The Empress ขึ้นมาคู่กับ The Emperor เลยค่ะ อืมมันเหมือนกับว่าหลายคนเนาะในช่วง Energy สามถึงหก เดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้อยู่ในจุดที่คุณนะรู้สึกมั่นใจในตัวตนของคุณเองมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าก่อนหน้านี้ด้วย สถานการณ์หรือว่าปัจจัยอะไรบางอย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นอะแล้วมันทำให้คุณนะสูญเสียความมั่นใจในตัวตนของคุณ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคือยังไม่มีความกล้ามากเพียงพอที่อยู่ในใจที่จะสตาร์ทเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเนาะที่ตัวของคุณเองปรารถนาค่ะในช่วง Energy สามถึงหก เดือนนี้นะมองว่ามันเป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะไม่ว่าคุณจะมาเปิดเจอคลิปนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะมันเป็นการอ่านแบบ timeless เนาะไม่ได้มีระยะเวลาค่ะคือนับไป สามถึงหก เดือนนะหลังจากที่คุณดูคลิปนี้คุณจะอยู่ในจุดที่มีความมั่นใจมีความภาคภูมิใจในตัวของคุณเองมากขึ้น แล้วที่สำคัญเนาะ The Emperor เป็นตัวแทนของหยางคือการ action การกระทำค่ะ The Empress คือตัวแทนของญาณหยั่งรู้หรือว่า Intuition ที่อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ พลังงานหยินหยางคือพลังงานเนาะของการ balance ค่ะ Energy ที่สำคัญมากที่สุดเนาะในการเกิดเป็นมนุษย์อะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะในช่วง สามถึงหก เดือนนี้แม่หมอมองเห็นถึงความมั่นใจที่อยู่ในตัวตนของคุณค่ะในการเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการที่จะเผชิญหน้ากับทุกๆความกลัวของคุณเนาะที่มันอยู่ภายในใจค่ะ มากยิ่งขึ้นอ่า The Hermit หลายคนเลยค่ะ หลายคนเลยนะไพ่ The Hermit ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย หลายคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการแบบกล้าๆกลัวๆเนาะในไพ่ The Hermit ถ้าคุณเห็นเนาะ The Hermit ในสำรับนี้ค่ะขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างมากๆเนาะเป็นรูปของผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่กำลังแอบมองอะไรบางอย่างเนาะอยู่ด้านหลังพุ่มไม้อะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าสิ่งนี้ค่ะสิ่งที่คุณอยากที่จะเริ่มต้นมันเป็นอะไรที่คุณให้ระยะเวลาเนาะกับตัวของคุณเองอะค่ะมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วในการตัดสินใจในการกลับมาถามหัวจิตหัวใจของคุณเองจนท้ายที่สุดอะคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากที่จะเริ่มต้นนะคือมีความกล้าหาญในการตัดสินใจมากขึ้นเนาะในช่วงนี้ก็ได้ อืมหรือว่าอีกความหมายหนึ่งเนาะอีกความหมายหนึ่งอะค่ะถ้าใครบางคน ก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะ เพื่อที่จะออกมาเนาะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ในช่วง Energy สามถึงหก เดือนนี้ค่ะคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวตนคุณจะมีความมั่นใจแล้วมากยิ่งขึ้นหลังจากที่คุณอาจจะเนี่ยค่ะเฝ้าเฝ้าดูเฝ้าคอยมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะรวมถึงอะค่ะมันมีความรู้สึกขึ้นมาของ Energy ของความรักบางอย่างก็มีโอกาสเป็นไปได้นะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับความรักก็ได้นะสำหรับบางคนน่ะ แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลอะทั้งหมดทั้งมวลมันคือความเชื่อมั่นนะคะมันคือความเชื่อมั่น ที่จะฟันฝ่าทุกๆสิ่งทุกทุกๆอย่างเนาะไปด้วยตัวของคุณเองอะค่ะมันมันอาจจะไม่ใช่ energy ของการแบบซุ่มอยู่กับที่หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะอีกต่อไปเนาะ อืม หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าเป็นในแง่ของความรักเนาะอาจจะมีใครบางคนที่เฝ้าดูคุณอยู่เนี่ยค่ะตามส่องตามดูคุณมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะเขาอาจจะ take action ก็ได้ สำหรับบางคนจริงๆนะ Ten of Cups ค่ะ Ten of Cups หรือว่าไพ่สิบถ้วยนะกล่าวถึงการเติมเต็มทุกท่านในแง่ของสภาวะจิตใจในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกเดี๋ยวนะสิบเต็มสิบขึ้นมาค่ะเนี่ยอันนี้คือ Ten of Cups หรือว่าสิบถ้วยบวกกับสิบเหรียญค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะ เอ่อแม่หมอมีความรู้สึกว่าสิบถ้วยมาคู่กับสิบเหรียญเนาะ สิ่งใดก็ตามแต่ค่ะที่ตัวของคุณเองนะมุ่งมั่นปรารถนาคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จนะสิบถ้วยอ่ะมันอาจจะเป็นการเติมเต็มในแง่ของความรักก็ได้ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะไพ่ The Empress กับ The Emperor ขึ้นมาคู่กันนะคะใครบางคนมีโอกาสที่จะ success หรือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของความรักหลังจากที่คุณรอคอยมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะอ่ามันอาจจะเป็นตัวของคุณเองรวมถึงคนที่คุณรักคุณชอบเนาะอาจจะมีการ take action มากขึ้นรวมถึงสิบเหรียญมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นการสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างให้กับชีวิตหลังจากที่คุณอาจจะถาม จิตใจของคุณมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะมันอาจจะเป็นเวลาที่คุณ take action ลงมือทำเนาะอย่างเต็มที่ก็ได้ค่ะ change change ตรงนี้นะไพ่ใบนี้ค่ะคือไพ่ The Devil นะปกติแล้วอะค่ะหมายเลขสิบห้าเนี้ยค่ะคือไพ่ The Devil ในไพ่สำรับยิปซี สำรับ Rider Waite นะคะเพราะฉะนั้นนะเมื่อหมอมีความรู้สึกว่าปัจจัยอะไรก็ตามแต่ก่อนหน้านี้นะ The Devil อ่ะมันเป็นปัจจัย ที่มันสืบเนื่องนะมาจากความกลัวที่อยู่ในใจเป็นปัจจัยของอะไรก็ตามแต่ที่มันมาฉุดรั้งเนาะไม่ให้ตัวของคุณเองอ่ะได้มีการ action อ่ะ The Devil มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความคิดค่ะความคิดความกลัวที่อยู่ในใจหรืออะไรก็ตามแต่นะคุณจะสามารถที่จะ ตัดโซ่ตรวนตัดปัจจัยแห่งความยึดติดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปได้คุณจะมีความกล้าหาญเนาะมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าเนาะจะเป็นในเรื่องราวของความรักที่แม่หมอบอกเนี่ยค่ะหรืออาจจะเป็นในเรื่องราวของการสตาร์ททำอะไรบางอย่างที่คุณปรารถนาเนาะก็มีโอกาสเป็นไปได้ The Star โอ้ The Star คือไพ่ของความหวังความสดใส The Star คือไพ่ของแรงปรารถนานะทุกท่านอันใดก็ตามแต่ค่ะที่คุณอาจจะมีการ manifest ขอพรไว้เนาะหรือว่าความตั้งใจจริงของคุณน่ะหลังจากที่ตัดโซ่ตรวนทุกสิ่งทุกอย่างพันธนาการที่มันยึดติดคุณเอาไว้ได้อย่างหมดสิ้นแล้วอะค่ะ แรงปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะที่คุณคาดหวังไว้ค่ะมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงเนาะ ถือว่าขึ้นมาดีมากนะไพ่วันนี้ค่ะแล้วก็ได้ไพ่ที่ดีแล้วก็ได้ไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาหลายใบมากๆเลยทีเดียวเนาะ King of Pentacles คือคุณจะอยู่ในจุดที่แบบมีความมั่นคง ในแง่ของสภาวะจิตใจ King of Pentacles ขึ้นมาคู่กับ King of Wands เลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะทุกท่านคือคุณจะอยู่บนจุดที่มีความมั่นใจที่มันเกิดขึ้นจากภายในมากขึ้นในทุกๆความคิดในทุกๆการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างของคุณค่ะมันจะตั้งอยู่บนหลักของความมั่นคงมันจะ ตั้งอยู่บนจุดที่คุณไม่ได้นำพาเนาะสภาวะแวดล้อมรอบข้างคุณไม่ได้นำพาความกลัวที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจอะค่ะมาเป็นเครื่องฉุดรั้งเนาะความสุขในชีวิตความสุขในที่นี้มันอาจจะเป็นความสุขที่ได้แบบเจอใครบางคนที่ดีรวมถึงการประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างนะให้กับตัวตนของคุณค่ะแม่หมอมองเห็นถึงถึง new beginning ถึงการสตาร์ททำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะเฝ้าดูเฝ้ารอคอยเฝ้าศึกษาความรู้นะมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วรวมถึงในแง่ของความรักถ้าคุณนะคะ ให้เวลากับตัวของคุณเองมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะก็มองเห็นเนาะถึงการสตาร์ท ความรักนะคะในครั้งใหม่ๆด้วยนะ Page of Wands ที่ขึ้นมาเนาะก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการสตาร์ทเหมือนกันค่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเพิ่มนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกคุณอีกบ้างนะใช้สำหรับนี้ มองเห็นเนาะถึง energy ของความสมบูรณ์เนาะเพราะว่า Empress กับ Emperor เนี่ยค่ะคือ energy ของหยินหยาง อ่า Divine Masculine Divine Feminine เนาะที่กล่าวถึงสัญลักษณ์ของความสมดุลนะคะของชีวิตรวมถึงสิบเอ่อเลขสิบที่ขึ้นมานะคะทุกท่านเนี่ยสิบ สิบถ้วยสิบถ้วยสิบเหรียญเนาะ การเติมเต็ม ชีวิตในทุกอย่างการปลดออกมาจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาดีมากคุณได้หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะทุกท่านเนี่ยอยากที่จะให้คุณเห็นแบบเต็มๆเอ่อหมายเลขห้าสิบเอ็ดค่ะเนี่ยมองเห็นช่องทางในไพ่ใบนี้นะเมื่อหมอมีความรู้สึกว่าตรงนี้ค่ะเป็นในลักษณะของอ่ามีความรู้สึกว่าเป็น energy ของท่านพระพรหมหรือว่า energy ของเทวดาเนาะเทวดาที่มาขีดขีดเขียนเขียนเนี่ยค่ะช่องทางอะไรดีๆต่างๆนะให้กับตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคนที่แรนดอมมาเจอคลิปในวันนี้ค่ะในช่วง สามถึงหก เดือนนี้นะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆค่ะที่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอนะช่องทางอะไรบางอย่าง Page of Swords ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่หมอพูดไปแล้วอ่ะ บางคนที่อาจจะหาช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆหาอาชีพใหม่ๆการหลุดพ้นออกมาจากบ่วงอะไรก็ตามแต่ก่อนหน้านี้เนาะคุณมีโอกาสที่จะเจอช่องทางที่ดีมากๆค่ะทุกท่านในเรื่องราวเนาะอาจจะเป็นการทำมาหากินในเวที่คุณรู้สึก เขาเรียกว่ารู้สึกอินรู้สึกมี passion กับมันเนาะก็มีโอกาสเป็นไปได้อะ มันมีความรู้สึกว่าคุณ อยู่ในช่วงของการที่แบบโชคชะตาหรือว่าสิ่งดีๆเนาะจะจะนำพาค่ะช่องทางโอกาสที่ดีให้กับตัวของคุณเองมากขึ้นคนที่แรนดอมมาเจอคลิปในวันนี้นะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไป manifest ขอพรเนี่ยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะไพ่ที่ขึ้นมานะอาจจะเป็นท่านพระพรหมก็ได้เนาะในแง่ของการได้เจอช่องทางหรือว่าการงานอาชีพใหม่ๆบางคนอาจจะ manifest ขอไว้เนาะกับในลักษณะของพญานาคที่เป็นคู่หรือว่าบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ในเวต่างๆก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นขึ้นมาค่ะแล้วเดี๋ยวหมอจะตามด้วยสำหรับอันนี้ นี่นะคะ มองเห็นถึงช่องทางเนาะในเวของอาชีพที่ดีค่ะ เท่าที่เห็นเนาะเพิ่มเติม อืมทนัง โอเคแม่หมอเข้าใจแล้วค่ะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวเนาะที่ขึ้นมาเด่นมากๆอะค่ะนอกเหนือจาก การเจอช่องทางในแง่ของความรักการได้สตาร์ทเนาะหรือว่าการรวบรวมความกล้าค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่ารวบรวมความกล้าในเวของความรักหรืออะไรก็ตามแต่เนาะสิ่งที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยค่ะเนี่ยทางไพ่มองเห็นช่องทางเนาะมองเห็นช่องทางแล้วก็ทนังตรงนี้ค่ะทนังเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเนาะเกี่ยวข้องกับหลักประกันในแง่ของความมั่นคงเกี่ยวข้องกับเงินเก็บเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่นะที่ปรารถนาในเรื่องราวของการเงินมีเงินเก็บมากขึ้นเจอ บางคนอาจจะคาดหวังเนาะในการเจอจ็อบที่สอง สาม สี่หรืออะไรก็ตามแต่นะคุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นค่ะอันนี้เนาะขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆค่ะมันอาจจะเป็นแบบโอกาสที่ดีเนาะในการหาเงินนะคะแบบใหม่ๆก็ได้ช่องทางในการทำมาหากินเนาะในเวต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยนี้เนาะ เพราะว่าคุณคุณก็ได้ไพ่เหรียญขึ้นมาเนาะเป็นเหรียญที่ดีมากๆเนาะทั้งสิบเหรียญ เอ่อสิบเหรียญแล้วก็คิงเหรียญเนาะ ใครบางคนก็อาจจะได้ปลดล็อกภาระหนี้สินอะไรบางอย่างนะคือมันคือการปลดล็อกอะ่ะคือมันคือการปลดล็อกในเวของการใช้ชีวิตเนาะในมุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อก ในเรื่องราวของอาจจะเป็นภาระหนี้สินในเรื่องราวของการเจอสิ่งใหม่ๆที่คุณมีความกล้าหาญที่จะก้าวมาเนาะจากคอมฟอร์ตโซนแล้วก็ทำสิ่งนั้นนะคะให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นรวมถึงการปลดล็อกในแง่ของความรักที่มันแบบกล้ากลัวๆไม่แน่ใจหรือว่าอะไรทำนองเนี้ยคุณจะมีความเด็ดขาดมากขึ้นเนาะ มีความรู้สึกว่าคอนเซปต์ในวันนี้ค่ะมันคือการมันคือการปลดล็อกออกมาค่ะจากพันธนาการจากโซ่ตรวนอะไรบางอย่างนะที่คุณเคยมีรวมถึงทัศนคติก่อนหน้านี้ค่ะ โอเค วันนี้คุณได้เป็นไพ่คำว่า shield yourself invoke protection to bring this situation to a speedy end คนที่ random มาเจอนะ มันมีความสำคัญมากๆค่ะในแง่ของการ protect ปกป้องพลังงานอะไรบางอย่างนะให้กับตัวของคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมีความรู้สึกว่าไพ่ Shield Yourself ใบนี้นะขึ้นมาบอกว่าการที่ก่อนหน้านี้ค่ะตัวตัวคุณเนาะ มีการมั่นใจในตัวตนของคุณเองมากขึ้น มีการหันกลับมาเนาะ protect ตัวตนของคุณเองใน way ต่างๆ มันจะทำให้คุณอะมันจะทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขทุกๆสถานการณ์ที่คุณเคยเจออยู่ก่อนหน้านี้ได้เนาะไม่ว่าสถานการณ์ที่คุณเจอมันอาจจะเกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินสถานการณ์ที่คุณเจอมันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างอะเหมือนที่หมอบอกอะที่มันเคยมีความรู้สึกเคยติดอยู่ในโซ่ตรวนมาก่อน เคยแบบไม่กล้าที่จะออกมาเนาะเผชิญหน้ากับมันหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ การหันกลับมา protect ตัวตนของคุณเองใน way ต่างๆเนาะมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่จะทำให้เขาเรียกว่า energy ที่ดีสิ่งดีๆเนาะหลั่งไหลมาสู่ตัวของคุณเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะตามด้วยอันนี้ Mountains นะคะ Stand your ground โอเค เหมือนที่พูดไปตั้งแต่ต้นเลยค่ะทุกท่าน เหมือนตั้งแต่ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะ ตั้งแต่ต้นเลย ที่พลังงานหรือว่า energy ของคุณมันจะอยู่ในช่วงที่คุณมีความมั่นใจในตัวตนของคุณมากขึ้น คุณจะกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมานะคะ ต่อสู้เพื่อตัวตนของคุณมากขึ้น ตัดขาดออกมาจากอะไรก็ตามแต่นะ ที่มันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นโซ่ตรวนมันเป็นสิ่งยึดติดเก่าๆ toxic energy แล้วก็เลือกอะไรบางอย่างที่ตัวของคุณเองนะ ปรารถนามากขึ้นใน way ต่างๆอะคือกล้าที่จะ protect ตัวตน กล้าที่จะสู้เพื่อตัวตนของคุณเองใน way ต่างๆเนาะ เปรียบประดุจดังเนี้ยค่ะ mountains หรือว่าภูผานะที่มีความ ที่มีความ strong อะอยู่ในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนที่แม่หมอบอกอะค่ะไอสิ่งดีๆ การตัดออกมา การหลุดออกมาจากบ่วงจากอะไรก็ตามแต่เนาะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการที่คุณค่ะ หันกลับมาเนาะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง หันกลับมาศรัทธาในตัวของคุณเองค่ะ ใน way ต่างๆเนาะ แม่หมอมีความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ จากหน้าไพ่เนาะ หลายคนอาจจะตัดออกมาจากเขาเรียกว่า นอกเหนือจากการปลดเปลื้องเนาะในเรื่องราวของภาระหนี้สินในเรื่องราวของความกล้าที่จะมั่นใจเนาะในการเปิดใจในเวของความรักแล้วเนาะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการตัดออกมาจาก Toxic Energy ในเวต่างๆอะที่คุณเจอ ก่อนหน้านี้เนาะก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ ใช้อันนี้ คือไพ่ทุกใบที่ขึ้นมาเนาะทั้ง Empress Emperor ราชาเหรียญ ราชาไม้เท้านะ ไพ่ทุกใบค่ะต่างเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ใบใหญ่เนาะเป็นเป็นไพ่ใบใหญ่อะค่ะพระราชาพระราชินีเนาะก็ถือว่าแบบอ่ะในไพ่ยิปซีอะค่ะก็เป็นเอ่อเป็นไพ่ที่อาจจะใหญ่ที่สุดเนาะใน เขาเรียกว่า Major Arcana แล้วก็ราชาเนาะทั้งเหรียญแล้วก็ราชาไม้เท้าก็ใหญ่ที่สุดนะทั้งใน way ของการสร้างความมั่นคงในตัวเองทั้งใน way ของอาชีพการงานรวมถึงการเลือกอะไรบางอย่างให้กับตัวของคุณเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคมันเป็นความไม่กล้าที่จะต่อสู้เพื่อคุณเองอ่ะคุณจะสามารถที่จะหลุดพ้นคุณจะสู้เพื่อตัวของคุณเองแล้วก็คุณจะเลือกทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่คุณปรารถนาเนาะมากยิ่งขึ้น โดยตัดเอาเขาเรียกว่าโดยตัดคำพูดปัจจัยแวดล้อมการตัดสินการจัดสหจากคนรอบข้างเนาะมีความรู้สึกอย่างเงี้ย ใช้สำหรับอันนี้นะปิดท้ายนะคะ ในบางครั้งบางทีนะในบางไม่ใช่ในบางครั้งบางทีค่ะในหลายครั้งหลายทีในหลายครั้งหลายทีเลยค่ะ สิ่งที่มันมีอิทธิพลนะต่อการ ต่อการสตาร์ททำอะไรบางอย่าง ที่คนเราปรารถนาค่ะแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวเนาะมันคือปัจจัยรอบข้างอ่ะมันคือคำพูดมันคือการจัดมันคือการตัดสินเนาะจากทุกๆปัจจัยที่อยู่รอบข้างของคุณคือความหมายก็คือว่าในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือ ไพ่อะค่ะขึ้นมาบอกว่าคุณจะเลือกตามเสียงที่อยู่ในใจตามความคิดของคุณมากขึ้นมากกว่าการตัดสินจากคนรอบข้างค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นนะคือคุณรับฟังความเห็นได้แต่ในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกท่านที่ดีที่สุดในชีวิตไม่มีใครที่จะมาตัดสินเนาะในการใช้ชีวิตของคุณค่ะอีกต่อไป <laughs> นอกจากตัวของคุณเอง คุณจะปลดล็อกอะทุกๆพันธนาการที่มันเคยมีในชีวิตเนาะ แล้วก็มีปราการในการปกป้องตัวของคุณเองมากขึ้นด้วยโอเค ไพ่ในวันนี้นะคุณได้คำว่า in the flow ค่ะ everything is smooth sailing คือนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะชีวิตของคุณอะมันจะเคลื่อนไหวเนาะไปในทิศทางอะค่ะที่มัน smooth มันอยู่ใน flow มากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญในไพ่ใบนี้ค่ะคุณจะมีตะเกียงนะเนี่ยตะเกียงตรงนี้ค่ะที่ขึ้นมานะตะเกียงเป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อแสงสว่างเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาเพราะฉะนั้นเนาะคำว่าแสงสว่างแล้วก็ปัญญาเนาะที่ดีที่สุด ที่จะนำพาคุณไปสู่การประสบความสำเร็จ การเลือกการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามแต่มันคือปัญญาที่เกิดขึ้นภายในจิตใจภายในตัวตนของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะในบางครั้งบางทีนะคนเราเฝ้ามองหา เฝ้าถามหาเนาะ ถึงการที่จะแก้ไขปัญหา ต่างๆอะค่ะอันนี้แม่หมอพูดขึ้นมานะเพื่อยกตัวอย่างว่าในบางครั้งบางทีคนเราอะมองหาถึงการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง มองหาว่าเมื่อไหร่เนาะจะมีใครนำพาฉันเองออกมาจากสถานการณ์นี้ได้สักทีหนึ่งเมื่อไหร่ที่จะมีคนนะเข้ามาปลดล็อกเข้ามาช่วยปลดหนี้เข้ามาอะไรก็ตามแต่ในชีวิตได้แต่หลายคนนะคะแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเนาะหนทางในการปลดล็อกชีวิตของคุณที่ดีที่สุดมันคือการแก้ไขปัญหาเนาะจากปัญญาที่อยู่ภายในจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าเนาะคำว่าปัญญาที่อยู่ภายในมันจะนำพาคุณให้ปลดล็อกออกมาจากทุกๆภาระทุกๆความทุกข์ยากความเหนื่อยล้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอได้ค่ะถ้าใครที่เจอในเรื่องราวของปัญหาหนี้สินคุณก็มีโอกาสที่จะปลดล็อกปัญหาหนี้สินนั้นๆมีโอกาสที่จะเจอหนทางช่องทางใหม่ๆเนาะอาจจะเป็นในการทำมาหากินในการเก็บเงิน แล้วก็สามารถที่จะ นำพาการเงินนั้นนะคะไปปลดล็อกภาระหนี้สินในเวต่างๆได้ถ้าใครก็ตามที่อาจจะเจอหรือว่าอยู่ในสถานการณ์เนาะของความ toxic ทุกสิ่งอย่างอ่ะคุณก็จะมีหนทางหรือว่าแนวทางทุกท่าน ในการที่จะ protect energy ของตัวของคุณเองนะในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงออกมาจาก toxic energy อันนั้นได้อ่ะคุณก็จะมีเกราะกำบังอะค่ะพลังงานของคุณนะจาก energy อันนั้นมากขึ้นอะอันนี้มันเป็นสิ่งที่มองเห็นเนาะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณค่ะมันจะดำเนินไปด้วยความเรียบความ smooth นะมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากการที่คุณเนาะหันกลับมามั่นใจหันกลับมาศรัทธาแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณมากขึ้นด้วยค่ะโอเค วันนี้แม่หมอคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วค่ะสำหรับคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะพลังงานมันก็อาจจะตรงหรือว่ามันอาจจะไม่ตรงกับบางคนนะแล้วก็บางข้อความบาง message มันก็อาจจะตรงกับบางคนไม่ตรงกับอีกคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนที่แม่หมอบอกโปรดใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมรับฟังค่ะแต่ว่ามองเห็นนะคะสำหรับคนที่แรนดอมมาเจอแม่หมอมองเห็นถึงทางออกในการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเนาะที่คุณเจอหรือว่าคุณเผชิญอยู่ หรือคำตอบที่ขึ้นมาในคลิปแรนดอมวันนี้เนาะก็อาจจะเป็นแบบคำตอบให้กับใครบางคนนะได้ไม่มากก็น้อยค่ะโอเคค่ะทุกท่านวันนี้เนาะแม่หมอรบกวนทุกท่านค่ะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็รบกวนทุกท่านเนาะกดติดตามช่องไว้ให้กับแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็แม่หมอขออวยพรค่ะขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเนาะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกท่านคลิปนี้สวัสดีนะคะ